สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เที่ยวไปได้ความรู้กับ อาจารย์น้อมนะครับ ก็อยากจะนำเสนอเรื่องการโคจรของโลก นะครับ จริงๆก็เป็นเรื่องที่ผู้ที่อยู่ในวงการภูมิศาสตร์ วงการดาราศาสตร์ หรือวงการ <coughs> สิ่งแวดล้อมนะก็คงจะเข้าใจเงื่อนไขตรงนี้กันอยู่เป็นส่วนมากแล้ว แต่สำหรับ <coughs> นักเรียน หรือ <coughs> คุณครูบางท่าน อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับบังเอิญ อาจารย์น้อมไปค้น พบ สิ่งประดิษฐ์ของอาจารย์น้อมเองนะครับ ที่เก็บหมกไว้ตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้น นะครับ ว่าด้วยหุ่นจำลองการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ วันนี้ก็เลยอยากจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ แม้ว่าหุ่นจำลองนี้จะ ค่อนข้างโบราณนะครับ คนสมัยใหม่ก็เรียกว่าเป็นแบบแอนะล็อกไม่ใช่แบบดิจิตอลนะแต่ว่าเมื่อสาธิตให้เห็นการเคลื่อนไหว ก็หวังว่า จะ ช่วยให้เกิดความเข้าใจเรื่องการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ และก็การหมุนรอบตัวเองของโลก แกนเอียงของโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการ สร้างความเข้าใจให้กับ ท่านทั้งหลาย ในการที่จะเรียนรู้ว่าทำไม โลกแต่ละส่วนจึงได้รับความร้อนไม่เท่ากัน ทำไมจึงเกิดเป็นฤดูกาลขึ้น การเอียง ของแกนการหมุนรอบตัวเองของโลกมีผลอย่างไรต่อโลกอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก่อนอื่นก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนว่า ถ้าโลกแกนมันตั้งตรงนะครับ เหมือนกับหุ่นจำลองที่แสดงอยู่ณขณะนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่า ไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหนนะครับ โลกก็จะได้รับแสงอาทิตย์เท่ากันเสมอ นะครับ แล้วก็ไม่ว่าโลกจะโคจรอยู่ตรงไหนของโลก วงโคจรนะครับแสงอาทิตย์ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงณตำแหน่งเดิมบนโลก เพราะฉะนั้นด้วยปรากฏการณ์เช่นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลบนโลกก็จะไม่มีนะครับ ถ้าดูลูกเล็กไม่เข้าใจดูลูกใหญ่ก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ อย่างกรณีลูกใหญ่เนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าถ้าโลกหมุนรอบตัวเองนะครับ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะก็จะเห็นว่า แสงอาทิตย์ที่ส่องมายังผิวโลกเนี่ยก็จะ เท่าเดิมเสมอณละติจูดเดิมนะเพราะฉะนั้นณละติจูดนั้นๆก็จะได้รับแสงเท่ากันตลอดปีตลอดวงโคจรของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะสาธิตให้เห็นด้วยการเปิดหุ่นจำลองที่มีแสงจากหลอดไฟให้เห็นนะครับ ซึ่งหลอดไฟนี้จะแทน ดวงอาทิตย์ นะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่าหุ่นจำลองนี้ ก็เป็นเพียงแค่หุ่นจำลองซึ่งไม่สามารถจะแทนของจริงได้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดู ลูกโลกลูกเล็กนี้นะฮะ แม้ว่าลูกโลกลูกเล็กเนี้ย ได้รับแสงอาทิตย์ก็คือแสงของ หลอดไฟดวงนี้นะครับ ก็จะได้รับแสง ด้านเดียวแล้วก็อีกด้านก็เป็นด้านกลางคืนเนี่ยนะครับไม่ว่าโลกจะหมุนไปทางไหน หมุนไปเท่าไหร่นะครับแสงก็จะเท่าเดิมเสมอนะและที่จุดเดิมนะไม่ว่าโลกจะโคจรไปทางไหนอย่างไรนะครับก็จะเป็นเช่นนี้เสมอ นะครับเป็น จะได้รับแสงเท่ากันเสมอ นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแกนของโลกตั้งในแนวดิ่งไม่เอียง นะครับปรากฏการณ์ฤดูกาลบนโลกนี้ก็จะไม่มีแล้วก็จะส่งผลไปถึง กิจกรรมของมนุษย์กิจกรรมของพืชกิจกรรมของสัตว์นะเขตภูมิอากาศอะไรต่างๆอีกมากมายหลายประการนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ นะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนลูกโลกเป็นภาวะปกติคือโลกเอียง ยี่สิบสามถึงหนึ่งสอง องศานะครับหรือ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบเจ็ด ลิปดานะครับ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบเจ็ด ลิปดา โลกก็ จะ มีอาการ ได้รับแสงอาทิตย์เนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างกรณีที่ที่เห็นนี้นะครับก็จะเห็นว่าโลกเอียงนะครับทีนี้การโคจรของโลกเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขสำคัญประการหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือว่า ไม่ว่าโลกจะอยู่ณตำแหน่งไหนของวงโคจรแกนของโลกจะชี้ไปทางเดิมเสมอ นะครับ สมมุติว่าเราตั้งแกนของโลกณขณะนี้นะครับให้ ชี้ไปทางด้าน ด้านซ้ายนะครับชี้ไปทางด้านซ้าย นะครับด้านซ้ายมือนะครับแล้วเมื่อโลกโคจรนะ แกนของโลกก็จะชี้ไปทางเดิมเสมอแกนของโลกก็ชี้ไปทางเดิมเสมอนะครับเพราะนั้นโลกโคจรไปก็จะชี้ไปทางเดิมอย่างนี้ตลอดวงโคจรตลอดชั่วอายุของโลกนะครับเพราะนั้นโดยการที่โลกโคจรหมุนรอบตัวเองด้วยอาการเอียงของแกนของโลก จากแนวดิ่งกับเส้นตั้งฉากในระนาบการโคจรเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบเจ็ด ลิปดาหรือ ยี่สิบสาม องศาครึ่งโดยประมาณเนี่ยนะครับก็จะทำให้ แสงอาทิตย์ที่ตกกระทบบนพื้นโลกณ และที่จุดหนึ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปในรอบหนึ่งปีนะครับเพราะนั้นก็ก่อให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆตามมาอย่างที่เราทราบนะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของฤดูกาลลมฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้รับแสงอาทิตย์มากขึ้นพื้นที่ตรงนั้นก็จะกลายเป็นฤดูร้อนนะครับเมื่อได้รับแสงอาทิตย์น้อยลงก็จะเป็นฤดูหนาวนะแล้วพืชสิ่งมีชีวิตก็จะปรับตัวไปตาม การได้รับแสงของดวงอาทิตย์ ดังนี้นะครับ อย่างเช่น กรณีที่ ดวงอาทิตย์ หันขอโทษที ในกรณีที่โลกนะครับหันซีกโลกเหนือออกจากดวงอาทิตย์นะครับณตำแหน่งนี้นะครับซึ่งจะตรงกับประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เดือนธันวาคม นะครับเพราะนั้นซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะเห็นว่า ได้รับแสงน้อยขั้วโลกเหนือไม่ได้รับแสงอาทิตย์เลยนะตั้งแต่ยี่สิบตั้งแต่ หกสิบหกองศาสามสิบลิบดาขึ้นไปจะเป็นกลางวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นในเงื่อนไขตรงนี้ ซีกโลกเหนือก็เป็นฤดูหนาว นะครับพอเป็นฤดูหนาวพืชซึ่ง จะปรับตัวรับกับฤดูหนาวให้อยู่รอดให้ได้พืชหลายชนิดก็ต้องทิ้งใบนะยกเว้นพืชใบเข็มนะพืชพืชใบเข็มจะไม่ทิ้งใบเพราะสามารถทนต่อการปกคลุมของหิมะได้นะครับแต่พืชใบกว้างนะครับก็จะต้องทิ้งใบที่เราเรียกว่า ฤดูใบไม้ร่วงนะซึ่งฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยจะมาก่อนถึงฤดูหนาวณตำแหน่งนี้เป็นฤดูหนาวเพราะนั้นณวันนี้ณตำแหน่งนี้ <coughs> ในซีกโลกเหนือก็เป็นฤดูหนาวแต่ขณะเดียวกันในซีกโลกใต้นะซึ่งได้รับแสงอาทิตย์เลยขั้วโลกใต้ไปไปถึง หกสิบหกจุดหนึ่งสอง องศาด้านกลางคืนนะเพราะนั้นขั้วโลกใต้ก็จะเป็นกลางวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในขณะที่ขั้วโลกเหนือเป็นกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> ก็เป็นฤดูหนาวในซีกโลกเหนือและเป็นฤดูร้อนในซีกโลกใต้ <coughs> นะครับเมื่อโลกโคจรต่อมาเรื่อยๆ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 นะครับจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม นะครับ ยี่สิบสอง มีนาคม เอ่อ ขอโทษที ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโดยประมาณนะฮะเอ่อเหมือนกับในขณะนี้ดวงอาทิตย์ก็จะส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตร นะครับเมื่อส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ก็จะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์เท่ากันในขณะที่ซีกโลกเหนือเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลก็คือเปลี่ยนแปลงจากฤดูหนาวมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ นะครับเพราะนั้นถึงตรงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคมเนี่ยเราเรียกว่าเป็นวันเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลินะถึงวันนี้หิมะเริ่มละลายใบไม้ก็เริ่มผลิใบออกมานะครับผลิใบแล้วก็แตกกิ่งออกดอกกันใหม่นะครับเพื่อเข้าสู่วัฏจักรเดิมต่อไปในอนาคตนะครับในขณะที่ซีกโลกใต้เนี่ย พืชก็ต้องปรับตัวเพราะว่าซีกโลกใต้จะได้รับแสงอาทิตย์น้อยลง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 นะครับก็เป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงของซีกโลกใต้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้น โลกก็โคจรต่อไปอีกนะครับ ไปอย่างน้อยวันละประมาณหนึ่งองศาหนึ่งองศาหนึ่งองศานะจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ดวงอาทิตย์ส่องแสงตั้งฉากที่ละติจูดประมาณ ยี่สิบสาม เศษหนึ่งสององศาเหนือนะครับ แล้วก็ส่องข้ามขั้วโลกเหนือนะครับ ไปทางด้านกลางคืน เพราะนั้นก็ทำให้ตั้งแต่ หกสิบหก เศษหนึ่งสององศาเหนือนะครับ ทั้งด้านกลางวันและด้านกลางคืนเนี่ยก็จะสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซีกโลกเหนือก็ค่อยๆได้รับแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้น ในขณะที่ซีกโลกใต้ก็แสงอาทิตย์น้อยลงน้อยลงน้อยลง แล้วก็ แสงอาทิตย์ก็จะส่องไม่ถึงขั้วโลกใต้นะ ก็ทำให้ขั้วโลกใต้กลายเป็นกลางคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ขั้วโลกใต้ก็เป็นฤดูใบไม้ ฤดูใบไม้ ฤดูหนาว ขอโทษทีนะครับ ฤดูหนาว ส่วนซีกโลกเหนือก็เป็นฤดูร้อนนะ ฤดูร้อน เพราะนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนก็กลายเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนของซีกโลกเหนือนะครับ วันเริ่มต้นฤดูร้อนของซีกโลกเหนือ หลังจากนั้น โลกก็โคจรไปวันละหนึ่งองศา หนึ่งองศา หนึ่งองศา หนึ่งองศานะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ดวงอาทิตย์ก็ส่องแสงตั้งฉากที่เส้นศูนย์สูตรอีกครั้งหนึ่ง เพราะนั้นซีกโลกใต้ก็ได้รับแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่ ซีกโลกเหนือก็แสงอาทิตย์ลดลงลดลงลดลง วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ร่วงของซีกโลกเหนือ แต่เป็นวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิของซีกโลกใต้ ทั้งซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ กลางวันยาว สิบสอง ชั่วโมง กลางคืนยาว สิบสอง ชั่วโมงเท่ากันในวันนี้นะครับ ก็ในซีกโลกใต้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ ในขณะที่ซีกโลกเหนือก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะครับ เพราะว่าปริมาณแสงที่ลดลงและเพิ่มขึ้นแตกต่างกันนะครับ หลังจากนั้นก็อีกวันละหนึ่งองศาหนึ่งองศาหนึ่งองศาไปกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาก็ครบรอบฤดูหนาว เริ่มต้นฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ และเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนในซีกโลกใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การโคจรของ โลกรอบดวงอาทิตย์นะครับ ก็มีเงื่อนไขต่างๆอีกหลายอย่างที่เราควรจะเข้าใจนะฮะ ที่สำคัญประการหนึ่งก็คือวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์เนี่ย เป็นวงรีนะครับ ซึ่งก็มีผลต่อพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผิวโลกได้รับ มีผลต่อเวลานะ มีผลต่อความเร็วในการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ มีผลในการหมุน ความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของโลก เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์ที่ขึ้น ปรากฏการณ์ของดวงอาทิตย์ที่ตก จะไม่สอดคล้องกับนาฬิกา นะครับ ทั้งๆที่นาฬิกาที่เราใช้กันอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ เป็นนาฬิกาที่ เราตั้งเวลาตามแสงอาทิตย์ แต่ว่าดวงอาทิตย์เป็น ดาราวัตถุที่หรือเทหวัตถุฟากฟ้าที่รักษาเวลาได้ไม่ดีนะแต่ว่ามนุษย์คุ้นเคยก็ใช้ดวงอาทิตย์เป็นเป็นเกณฑ์นะแล้วเราก็มาปรับกระบวนการอย่างอื่นแทนนะซึ่งอันนี้ก็ต้องศึกษากันต่อไปอีกนะก็หวังว่าการสาธิตครั้งนี้นะครับจะสร้างความเข้าใจเรื่องการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีผลต่อการ เกิดฤดูกาลอย่างไรนะถ้าโลกไม่เอียงฤดูกาลบนโลกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเมื่อแกนของโลกเอียงและก็ แกนของโลกชี้ไปทางเดิมเสมอไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของวงโคจร นะครับก็มีผลทำให้การได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ของพื้นผิวโลกณตำแหน่งเดิมณละติจูดเดิม เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับในรอบสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับซึ่งโลกก็โค หมุนรอบตัวเองโคจรนะครับไปในวงโคจรวันละประมาณเกือบหนึ่งองศานะประมาณห้าสิบเก้าลิปดาห้าสิบแปดลิปดาประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ